ในฐานะหัวหน้างานเนี่ยบางทีเราไม่อยาก feedback เข้าไปตรงๆคำถามคือแล้วมันทำยังไงได้บ้าง อันนี้แล้วแต่เทคนิคเลยบางบริษัทก็แคร์และตรงพูดกันตรงๆไปเลย มันจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราทำสิ่งเหล่านั้นเป็นประจำแต่การให้ feedback มันก็ต้องมีกรอบของมัน คือคุณต้องอยู่ในเรื่องที่คุณแคร์เช่นเรื่องนี้คือเรื่องที่คุณอยากให้เขาปรับปรุงคุณ feedback เขาเฉพาะเรื่องนี้ ถ้าคุณ feedback เขาไปในนอกเรื่องนี้เนี่ยเราเรียกว่า cross the line และคือมันข้ามเส้น การไปเอาเรื่องที่เขาทำไม่ดีในอดีต การที่เขามีเรื่องไม่ดีอื่นๆ แล้วเอามาพูดปนกันหมดในเรื่องนี้สุดท้ายมันก็จะบานปลายกันไป บางองค์กรอย่างบริษัทของผมเองก็จะใช้วิธีการมี session ที่ผมกับเขาคุยกันตรงๆในทุกๆเดือน ฉะนั้นมันเลยเป็นที่รู้อยู่แล้วว่าในทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะต้องมาคุยกับผมเพื่อที่จะรับ feedback ว่าเขาไปปรับปรุงอะไรได้ แบบนี้มันก็จะไม่เกิดการ awkward คือจะไม่มีการโอ๊ยตายแล้ววันนี้โดนเรียกไปคุยเจออะไรอีกแล้วเนี่ย เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทุกเดือนจะต้องมี feedback ผมก็ต้อง feedback เขาเขาก็ต้อง feedback ผมว่าเดือนหน้าเราทำอะไรให้ดีขึ้นได้ มันก็จะลดความกดดันตรงนี้ไปได้ ขององค์กรคุณเป็นยังไงแบบไหนที่จะเหมาะผมว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเอาไปลองปรับใช้ดูเอง